สวัสดีครับพี่น้องประชาชนทุกท่าน กระผมนายสายชน รักน้ำ ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ขอนำเสนอรายการ สถานการณ์น้ำในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นรายการที่จะมารายงานสถานการณ์น้ำต่างๆที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์อุทกภัย หรือสถานการณ์ภัยแล้ง และสถานการณ์น้ำฝนสะสม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่อยู่ในเขตพื้นที่สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ครับ สถานการณ์น้ำฝนในเขตสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงเวลา เจ็ดนาฬิกาวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากสถานีตรวจวัดมีฝนตกในพื้นที่เฉลี่ย ห้าจุดสี่หนึ่ง มิลลิเมตร ตามจังหวัดต่างๆ ดังนี้ จังหวัดอุบลราชธานี มี ยี่สิบห้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ เก้า อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สี่สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตร ที่อำเภอบุญทริก นาทริก หนึ่งจุดสอง จังหวัดยโสธร มี เก้า อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สอง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สิบเอ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่อำเภอเลิงนกทา จังหวัดอำนาจเจริญ มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ สอง อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดมุกดาหาร มี เจ็ด อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หก อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด สามสิบห้าจุดแปด มิลลิเมตร ที่อำเภอนิคมคำสร้อย จังหวัดนครพนม มี สิบสอง อำเภอ มีปริมาณฝนตกในพื้นที่ หก อำเภอ ปริมาณฝนสูงสุด ยี่สิบแปดจุดแปด มิลลิเมตร ที่อำเภอนาแก สถานการณ์น้ำภาพรวม สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประจำวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปริมาณน้ำฝนสะสมในเขต สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปัจจุบัน เจ็ดร้อยยี่สิบแปดจุดเจ็ด มิลลิเมตร ปริมาณน้ำรวม หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสี่จุดแปดสอง ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบหกจุดแปดสี่ เปอร์เซ็นต์ สามารถรับน้ำได้อีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสามหก ล้าน ลูกบาศก์เมตร เขื่อนสิรินธร มีความจุปัจจุบัน หนึ่งพันเก้าสิบหกจุดสามสี่ ล้าน ลูกบาศก์เมตร คิดเป็น ห้าสิบห้าจุดเจ็ดห้า เปอร์เซ็นต์ อยู่ในการดูแลของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต หนึ่ง แม่น้ำโขง มีระดับน้ำแม็กคิดเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สามจุดเก้าสอง เมตร สอง แม่น้ำชี มีระดับน้ำลดลง เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดสอง เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง แปดจุดสามสอง เมตร สาม แม่น้ำมูล มีระดับน้ำเพิ่มขึ้น คิดเป็น เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ ของความจุลำน้ำ ต่ำกว่าระดับของตลิ่ง สามจุดสองสอง เมตร สถานีวัดน้ำท่าเจ็ด ปัจจุบันอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยแปดจุดเจ็ดแปด เมตร รอทก เพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตร อัตราการไหลอยู่ที่ แปดร้อยสิบสามจุดสามศูนย์ ลูกบาศก์เมตร ต่อวินาที ขอให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเฝ้าติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด สำหรับพี่น้องประชาชนท่านใดต้องการให้สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด หรือกรมชลประทานช่วยเหลือสามารถติดต่อที่กรมชลประทานใกล้บ้านท่าน หรือสายด่วนกรมชลประทาน หนึ่งสี่หกศูนย์ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝ่ายบริหารจัดการน้ำ ส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษา สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด รายงาน